ธุรกิจของเรานั่นคือสับปะรดกระป๋องนั่นเองค่ะ มาในชื่อของ Fruit Time นั่นก็คือได้เวลาของผลไม้แล้วค่ะ ให้ความสดชื่นอย่างมาก เริ่มจากเรื่องแรกเลยนะคะ นั่นก็คือวัตถุดิบที่เราใช้ในการผลิตนั่นเองนะคะ พันธุ์สับปะรดที่เรานำมาผลิตนะคะ จะเป็นพันธุ์ศรีราชา โดยสับปะรดจากศรีราชานั่นเองค่ะ สรรพคุณของสับปะรดพันธุ์นี้นะคะ จะช่วยในเรื่องของการย่อยอาหารจำพวกเนื้อ ช่วยป้องกันโรคไตอักเสบ เสริมการดูดซึมอาหาร และดับร้อนแก้กระหายค่ะ ผลผลิตของเรานะคะ ต้นเหตุของปัญหาระยะสั้นเนี่ยจะเป็นในเรื่องของคุณภาพที่ไม่มีความสม่ำเสมอนะคะ ปัญหาสารเคมีตกค้างในพืชผลการเกษตรค่ะ ปัญหาคุณภาพของแผ่นเหล็กที่ใช้ผลิตกระป๋องเช่นทำให้อาหารมีการเปลี่ยนแปลงอายุ การเก็บสั้นลงนะคะ กระป๋องดำง่าย และสับปะรดกระป๋องนะคะ จะบอบช้ำเสียหายทั้งภายในภายนอกค่ะ เนื่องจากการขนส่งของสินค้าอาหาร จากแหล่งผลิตไปยังจุดขายย่อยเนี่ย มีโอกาสทำให้อาหารบอบช้ำ และอาจเสียหายจนขายไม่ได้ค่ะ ในการแก้ไขปัญหานะคะ หนึ่ง อายุของผลไม้แปรผันกับประสิทธิภาพในการขนส่งค่ะ ผลไม้กระป๋องที่มีอายุสั้นยิ่งจำเป็นต้องใช้การขนส่งที่มีประสิทธิภาพ และใช้พาหนะที่มีความเร็วสูง ในทางตรงกันข้ามนะคะ หากผลไม้กระป๋องที่ได้รับการแปรรูปจะมีอายุยาว จะเหมาะกับการขนส่งที่ใช้เวลา เช่น รถไฟและรถยนต์นั่นเองค่ะ สองนะคะ สินค้าที่ผลิตควรได้รับการตรวจสอบสารเคมีค่ะ และคุณภาพของสินค้าว่ามีคุณสมบัติตามที่โรงงานกำหนดหรือไม่ ก่อนเข้ากระบวนการผลิต เพื่อไม่ให้มีปัญหาสารเคมีตกค้างในผลิตภัณฑ์นั่นเองนะคะ สามนะคะ บรรจุภัณฑ์ผลไม้กระป๋อง วัสดุหลักที่สำคัญนั่นคือแผ่นโลหะค่ะ ต้นเหตุของปัญหาระยะยาวนะคะ ก็คือสับปะรดกระป๋องเนี่ยสามารถเสริมคุณภาพได้ สาเหตุสำคัญของการเสริมคุณภาพเลยนั่นก็คือจุลินทรีย์และการเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันที่ทำให้รสชาติและสีเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ วัสดุสำหรับบรรจุที่ไม่เหมาะสมในการบรรจุใส่น้ำผลไม้ ยังอาจก่อให้เกิดปฏิกิริยาอื่นๆ ทำการบั่นทอนคุณภาพของน้ำผลไม้ บรรจุภัณฑ์สำหรับผลไม้กระป๋อง จึงควรมีคุณสมบัติเพื่อยืดอายุขัยของผลไม้กระป๋องค่ะ สองนะคะ การขาดแคลนวัตถุดิบที่ไม่เป็นไปตามที่โรงงานกำหนด หรือคุณภาพไม่เป็นไปตามที่เรากำหนดไว้นั่นเองค่ะ สาม การจัดการหลังการเก็บเกี่ยว ยังไม่พัฒนาทำให้คุณภาพของวัตถุดิบจากไร่ไปสู่โรงงานแปรรูปตกต่ำลง แนวทางในก การแก้ไขปัญหา หนึ่ง กระป๋องที่ใส่บรรจุต้องมีคุณสมบัติเข้ากันได้กับเนื้อสับปะรดที่เราต้องบรรจุเข้าไป โดยมีการทำปฏิกิริยาน้อยที่สุด ช่วยป้องกันการซึมผ่านของออกซิเจน กลิ่นแสงและรสชาติ ช่วยรักษาอุณหภูมิของผลไม้ และการเก็บรักษาน้ำของผลไม้ค่ะ สอง โรงงานทำสัญญากับเกษตรกร โดยจะทำสัญญากับเกษตรกรกลุ่มใหญ่ผ่านสหกรณ์เพื่อสะดวกในการบังคับสัญญาและลดต้นทุนการทำธุรกรรม โดยจะทำสัญญาซื้อขายล่วงหน้าในแต่ละปี ในราคาและปริมาณที่กำหนดไว้ ซึ่งจะทำให้โรงงานทราบถึงจำนวนพื้นที่เพาะปลูก และสามารถคาดคะเนผลผลิตที่ได้อย่างแน่นอน สาม เกษตรกรในพื้นที่โรงงานจะเข้าไปให้ความช่วยเหลือและส่งเสริมความรู้ทางด้านวิชาการ ให้คำแนะนำวิธีการปลูกการเก็บเกี่ยวสับปะรดที่เหมาะสม เพื่อให้ได้ผลผลิตตรงกับความต้องการ และสามารถควบคุมคุณภาพของวัตถุดิบได้ในระดับหนึ่งค่ะ ในเรื่องของการแลกเปลี่ยนนะคะ ในการกระจายสินค้าไปยังลูกค้านะคะ จะต้องมีผู้ค้าปลีกและผู้ค้าส่งที่ได้รับสินค้า จะเป็นกิจการขนาดใหญ่ มีสาขาร้านค้าของตัวเองในรูปแบบต่างๆ เป็นจำนวนมากค่ะ นอกจากนี้บางกิจการยังมีร้านสาขาในต่างประเทศด้วย ผู้ประกอบการประเภทนี้นะคะ จะต้องมีโกดังเก็บสินค้าเป็นของตนเอง ผู้ประกอบการด้านโกดังคลังสินค้านอกจากจะให้การบริการด้านการเก็บรักษาสินค้าแล้ว จะต้องมีบริการด้านวิธีการศุลกากรเคลียร์สินค้าณด่านที่นำเข้าสินค้า ตลอดจนการขนส่งสินค้าไปยังผู้รับอีกด้วยค่ะ ทุกคนสามารถติดตามสับปะรดกระป๋องของพวกเราได้ที่ทาง Facebook ไลน์ Instagram Food Time ได้เลยนะคะ บริษัทสินค้าบริโภคจำเป็นจะต้องมีมาตรฐานความสะอาดและความปลอดภัย องค์กรระดับนานาชาติมากมาย ธุรกิจของเราจะมีมาตรฐานอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ มาตรฐานแรกนั่นก็คือ มอก หรือมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมค่ะ มอก นะคะ ถูกกำหนดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางแก่ผู้ผลิตในการผลิตสินค้า ให้มีคุณภาพในระดับที่เหมาะสมกับการใช้งานมากที่สุด โดยจะทำออกมาเป็นเอกสารและจัดพิมพ์ ภายในมอก แต่ละเล่มประกอบด้วยเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการผลิตผลิตภัณฑ์นั้นๆ มาตรฐานนี้จะช่วยยืนยันได้ว่าสินค้าของเราผ่านการตรวจสอบและได้รับการรับรองจากสมอ หรือสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม ว่ามีคุณภาพได้มาตรฐานที่กำหนด มีความปลอดภัยในการอุปโภคบริโภค และมีคุณภาพสมราคา ป้องกันสินค้าคุณภาพต่ำเข้ามาจำหน่ายภายในประเทศด้วยค่ะ ออ ยอจะเป็นกระทรวงสาธารณสุข เพื่อคอยปกปักคุ้มครองผู้บริโภคให้ได้รับผลิตภัณฑ์สุขภาพที่มีคุณภาพได้มาตรฐาน รวมไปถึงส่งเสริมข้อมูลที่ถูกต้อง ถูกหลักวิชาการ มีประโยชน์ต่อผู้บริโภค มาตรฐานนี้จะเป็นหลักประกันว่าสินค้าของเราได้ผ่านขั้นตอนการตรวจสอบความเหมาะสมของสถานที่ตั้งและอาคารการผลิต เครื่องมือ เครื่องจักร และอุปกรณ์ในการผลิต การควบคุมกระบวนการผลิต การสุขาภิบาลโรงงาน การบำรุงรักษาและทำความสะอาด และบุคลากรการผลิต เป็นไปตามเกณฑ์วิธีการที่ดีในการผลิตอาหารหรือ จี ดี พี นั่นเองค่ะ จี เอ็ม พี เป็นหลักเกณฑ์วิธีการที่ดีในการผลิต เป็นการผลิตระบบควบคุมวัตถุดิบระหว่างการผลิต การบรรจุ การจัดเก็บ การควบคุมคุณภาพ การขนส่งจนถึงมือผู้บริโภค การตรวจสอบและติดตามผลคุณภาพผลิตภัณฑ์ บุคลากร และผู้ปฏิบัติงาน รวมถึงระบบบันทึกข้อมูล ระบบการจัดการสุขาภิบาล และสุขาอนามัย มาตรฐานนี้เพื่อให้ผลิตภัณฑ์ขั้นสุดท้ายของเรา มีคุณภาพและความปลอดภัย เป็นที่มั่นใจเมื่อถึงมือผู้บริโภค มีมาตรการการป้องกันปนเปื้อนอันตราย ทั้งทางด้านจุลินทรีย์ เคมี และกายภาพในผลิตภัณฑ์ ซึ่งอาจมาจากสิ่งแวดล้อม ตัวอาคาร เครื่องจักร อุปกรณ์ที่ใช้ การดำเนินงานในแต่ละขั้นตอนการผลิต รวมถึงจดการในด้านสุขอนามัยทั้งในความสะอาด การบำรุงรักษาของผู้ปฏิบัติงาน เป็นระบบการวิเคราะห์อันตราย และจุดวิกฤตที่ต้องควบคุมในการผลิตอาหาร เอช เอ ซี ซี พี เป็นระบบการจัดการเพื่อความปลอดภัยของอาหาร โดยใช้การควบคุมจุดวิกฤตที่ต้องควบคุม ซี ซี พี ของการผลิต ผลดีต่อธุรกิจนั้น เพื่อกำจัดและลดความเสี่ยงที่เกิดจากขั้นตอนต่างๆ ของการผลิต และการประมวลผลต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับอาหาร ช่วยสร้างความมั่นใจและความปลอดภัยในการผลิตอาหารได้มากขึ้น มาตรฐานนี้เป็นข้อกำหนดเฉพาะสำหรับระบบการจัดการความปลอดภัยด้านอาหารในห่วงโซ่อาหาร โดยเพื่อให้เป็นมาตรฐานกลางที่ครอบคลุมข้อกำหนดทุกมาตรฐานที่เกี่ยวข้องกับคุณภาพและความปลอดภัยของอาหาร ที่มีการบังคับใช้ในทางการค้า สินค้าอาหารอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งจะทำให้ธุรกิจที่อยู่ในห่วงโซ่อาหารมีมาตรฐานเดียวที่สอดคล้องกัน และเป็นมาตรฐานที่ตรวจนับประเมินได้ เป็นที่ยอมรับในระดับสากล มาตรฐานนี้มีการควบคุมอันตรายร่วมอยู่ด้วย ทุกขั้นตอนจะมีการตรวจสอบอย่างถูกต้อง โดยจะนำเอาข้อมูลจากผู้ที่เกี่ยวข้องทุกราย มาทำการพิจารณา เพื่อให้เกิดความถูกต้องความต้องการของลูกค้าค่ะ มาตรฐานนี้บริหารงานด้านคุณภาพระดับสากลที่เกี่ยวข้องกับการจัดการคุณภาพในองค์กร เพื่อยกระดับประสิทธิภาพในการทำงานและกระตุ้นให้องค์กรมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แผนการทำงานที่ยืดหยุ่นควบคู่ไปกับกระบวนการหลักขององค์กร เพื่อความสอดคล้องสู่ความสมดุลระหว่างสิ่งแวดล้อมเศรษฐกิจและสังคม และแน่นอนว่าจะช่วยทำให้ธุรกิจของเราลดการสูญเสียในด้านเศรษฐกิจเกี่ยวกับการค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล มีการบริหารจัดการด้านความปลอดภัยของอาหารอย่างมีระบบ และใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ ประหยัดค่าใช้จ่าย ลดการกีดกันทางการค้า และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันทางด้านการตลาด เกิดภาพพจน์ที่ดีขององค์กรและผลิตภัณฑ์ คิวมาร์ค หรือมาตรฐานการขนส่ง เป็นเครื่องมือช่วยยกระดับฐานข้อมูลการขนส่งสินค้าทางถนนแห่งประเทศไทย และช่วยสนับสนุนการจัดส่งสินค้าที่ยั่งยืนในภูมิภาคอาเซียน มาตรฐานนี้จะช่วยยกระดับในเรื่องของการพัฒนาและส่งเสริมการขนส่งสินค้าให้มีคุณภาพ เพื่อสร้างความมั่นให้แก่ผู้ใช้บริการ และเพิ่มโอกาสทางธุรกิจ แนวทางพัฒนาตนเอง เพื่อเข้าสู่มาตรฐานคุณภาพบริการขนส่งด้วยรถบรรทุก ในเรื่องของกระบวนการบริหารจัดการในองค์กรของธุรกิจ ธุรกิจของเราเลือกเป็น โอ เอส เอส เอ เอส หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ระบบการจัดการของชีวอนามัยและความปลอดภัย มีเป้าหมายเพื่อลดและควบคุมการเสี่ยงอันตรายของพนักงานและผู้ที่เกี่ยวข้อง การเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงานของธุรกิจให้เกิดความปลอดภัยและส่งเสริมภาพพจน์ทางด้านความรับผิดชอบขององค์กรที่มีต่อพนักงานและสังคมมาตรฐานค่ะ และทั้ง แปด มาตรฐานที่เรามีทำให้เกิดประโยชน์ทางด้านธุรกิจจากการควบคุมการผลิตอาหาร หนึ่ง ช่วยให้เกิดผลดีต่อสุขภาพของผู้บริโภค สอง ช่วยลดความเสี่ยงต่อการสูญเสียในด้านของเศรษฐกิจ ซึ่งก็คือค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล สาม การจัดการผลิตอาหารได้รับการดูแลความปลอดภัยอย่างเป็นระบบ อีกทั้งยังมีการนำเอาทรัพยากรมาใช้ได้อย่างคุ้มค่า และลดต้นทุนลงได้ สี่ ลดปัญหาการกีดกันทางการค้า และเพิ่มความสามารถด้านการแข่งขันในตลาดโลก ห้า ช่วยให้เกิดความน่าเชื่อถือขึ้นในองค์กรการผลิตอาหาร รวมถึงผลิตภัณฑ์
ดิฉันนางสาวอลิตา จันทมูลค่ะ
ดิฉันนางสาวพิศมัย เวชสารค่ะ
ดิฉันนางสาวอารียา จิตรานนท์ค่ะ
ดิฉัน นางสาวอภิชญา บูชาค่ะ
ดิฉัน นางสาว Kwan Narissara เล็กสุขค่ะ
ผมนายณัฐวุฒิ จึงประเสริฐศรีครับ